ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ การเงินธนาคาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Money Daily ในเช้าวันนี้นะครับอยู่กับผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์นะครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นปรับตัวลงหนักทีเดียวนะครับทั้งที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปเองนะครับฝั่งของยุโรปตลาดสำคัญอย่างฝรั่งเศสติดลบไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งที่อเมริกาก็ลงหนักเช่นกันนะครับเป็นแรงกดดันครับหลายประเด็นทีเดียวไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในหลายๆประเทศนะครับรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทั่วโลกครับเมื่อวานนี้ไหลลงหนักทีเดียวที่อเมริกานะครับหุ้น Bank of America นั้นลงไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับกับหุ้นของตัว Citigroup นะครับที่ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเช่นกันนะครับหลังจากเป็นเรื่องของตัวเลขอัตราดอกเบี้ยครับที่จะเทรดในระดับต่ำแบบนี้ก็ไปกดดันนะครับเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่แล้วก็มีความกังวลเพิ่มเติมครับกับเรื่องเดิมนะครับเรื่องของตัว Deutsche Bank เองที่มีผลขาดทุนนะครับจากเรื่องของตลาดอนุพันธ์ก็เลยพัวพันกันไปหมดแล้วครับตอนนี้เรียกได้ว่าตลาดนั้นฝุ่นตลบทีเดียวครับหลายสินทรัพย์นั้นราคาปรับตัวลงมานะครับรวมไปถึงราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้ด้วยลงมาเทรดกันบริเวณ ยี่สิบหก เหรียญนะครับสองประเด็นหลักที่มีเข้ามาแล้วก็ถ่วงราคาน้ำมันนะครับก็คือเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐอเมริกานะครับที่รัฐโอคลาโฮมานั้นปรับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ทีเดียวนอกเหนือจากนี้นะครับเมื่อคืนนี้ทางด้านของอิหร่านครับก็มีข่าวออกมาด้วยว่าเขามีการเนี่ยเสนอขายราคาน้ำมันให้กับประเทศในกลุ่มเอเชียเนี่ยถูกกว่าซาอุดิอาระเบียครับลงไปเรียกว่าถูกกว่า สิบ เซนต์เท่านั้นเองล่ะแต่ว่า สิบ เซนต์นี้ก็ถือว่าเป็นการตัดราคาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่ามีประเทศใดในกลุ่มโอเปกนั้นที่เขาจะกล้าตัดราคาพี่ใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียส่วนใหญ่ก็จะเสนอราคาเดียวกันครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นครับว่ากลุ่มประเทศโอเปกเองเขามีความพยายามครับที่จะคุยกันเพื่อลดกำลังการผลิตครับแล้วก็จะได้ช่วยหนุนราคาน้ำมันแต่ว่าอิหร่านออกมาบอกเลยนะครับว่าเขาไม่อยากลดกำลังการผลิตครับเขาจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตด้วยซ้ำเพื่อชดเชยกับกำลังการผลิตของเขาที่หายไปในช่วงที่เขาถูกคว่ำบาตรนะครับก็เป็นประเด็นร้อนที่ต้องจับตากันต่อเนื่องอย่างไรก็ตามเช้าวันนี้ราคาน้ำมันนั้น rebound ขึ้นมาได้แล้วนะครับบวกมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อคืนนี้ทีเดียวนะครับเนื่องมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องในกลุ่มโอเปกครับที่เขาบอกว่าจะต้องเจรจาพูดคุยกันเพื่อลดปริมาณการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ช่วยหนุนพยุงราคาน้ำมันเอาไว้ส่วน Goldman Sachs ล่าสุดออกมาประเมินครับว่าน่าจะได้เห็นราคาน้ำมันในปีนี้แกว่งอยู่ ยี่สิบ เหรียญจนถึง สี่สิบ เหรียญแต่ว่าโอกาสที่จะได้เห็น ยี่สิบ เหรียญนั้นดูเหมือนว่าจะเร็วกว่าคาดนะครับราคาทองคำยังได้อานิสงส์ครับเมื่อคืนนี้บวกขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับชนชนแถว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล่าสุดไม่ผ่านเริ่มย่อลงมาแล้วนักวิเคราะห์ประเมินกลยุทธ์อย่างไรนะครับตรวจสอบกันเช้านี้กับคุณจรณเวชศักดิ์ศรีครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุนจาก Oscilis Future ครับสวัสดีครับคุณจรณเวชครับ
สวัสดีครับคุณพิชยุทธครับ
โอ้โหทองคำขึ้นเร็วแล้วก็แรงมากเลยนะครับ พันสองร้อยห้าสิบ ชนแล้วลงมาแบบนี้นี่แนะนำยังไงต่อดีครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะทองคำต้องบอกว่าเป็นพระเอกตัวจริงนะฮะสำหรับปีนี้ทีเดียวนะฮะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะในแง่ของตลาดหุ้นนะฮะทั้งในยุโรปแล้วก็สหรัฐนะฮะปรับตัวลดลงค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะจากความวิตกกังวลนะเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มธนาคารนะฮะของฝั่งยุโรปนะฮะเมื่อคืนถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะ หุ้นบาร์เคลย์หุ้น เอช เอส บี ซี นะฮะก็ลง มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ส่งผลกระทบทำให้เงินนะฮะต้องย้ายนะฮะจากสินทรัพย์เสี่ยงมาสู่สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคำนะครับเมื่อคืนนะฮะสำหรับราคาทองคำเองนะฮะปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับและช่วงเช้านะฮะจะสังเกตเห็นว่านะครับมีลักษณะของการขายทำกำไรในภาพระยะสั้นออกมาบ้างล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าโดยภาพรวมนะฮะของราคาทองคำนะฮะเรายังมองเทรนด์หลักเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเอ่อเนื่องจากว่าการขึ้นมาค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะแบบนี้เป็นจังหวะการย่อตัวก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนนักลงทุนท่านใดนะครับ
ครับ
อยากที่จะเข้าซื้อนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้นะแต่ประเด็นก็คืออาจจะดูนะครับแถวๆบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะฮะก็มีโอกาสนะฮะที่ที่จะเข้ามาซื้อได้นะฮะแต่อย่าลืมต้องบอกว่าใครที่เข้ามาซื้อที่หลังต้นทุนต้องบอกว่าแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุด stop loss ของคุณก็อาจจะเป็นที่จะต้องใกล้นิดนึงนะฮะอาจจะดูแถวๆสัก หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะฮะเพื่อเป็นจุด stop loss นะครับอันนี้ก็คือโอกาสนะฮะสำหรับราคาทองคำมองว่ายังเป็นเทรนด์ขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนครับ
ครับผมดูเหมือนว่ากระแสตื่นทองจะกลับมาอีกครั้งครับคุณจรณเวทครับนักลงทุนหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะตกรถไฟรอบนี้หรือเปล่า ถ้าจะกระโจนกลับเข้ามาช่วงนี้ที่คุณจรณเวทบอกว่าแพงกว่าคนอื่นแล้วเนี่ยยังทันหรือเปล่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ที่ว่าเป็นแนวรับในช่วงแรกนี้ จะเรียกได้ว่าจะมาติดดอยอีกรอบไหมครับคุณจรณเวทครับ
คืออย่างนี้ครับผมพฤติกรรมของของการติดดอยของเราก็คือถ้าสมมุติว่ามันหลุดหลุดจุด
ครับ
stop loss แล้วเราไม่ไม่ไม่ยอมหนีอันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งประเด็นที่สำคัญนะหรือนะฮะในกรณีที่ตอนเข้าไม้แรกนะตอนที่เบรกนะราคาเบรกทำ new high ใหม่ๆของรอบที่เป็นขาลงแล้วกลับมาบวกที่แถวๆยืน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตามนะจะมาแน่ใจอีกทีคือราคามันสูงมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะแบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงกว่าชาวบ้านเขานะแต่นะฮะเราอาจจำเป็นที่ไม้ในการซื้ออาจจะต้องจำกัดน้อยนิดนึงนะฮะอย่าอย่าเยอะนะฮะแล้วก็จุด
ใช่ครับ หนึ่งพันสองร้อยละ ครับผม
stop loss เนี่ยต้องชัดเจนครับผม
มั่นใจขาขึ้นรอบนี้แค่ไหนครับคุณจรณเวท
คือถ้าสมมุติว่าเราดูจากองค์ประกอบโดยภาพรวมนะฮะเอ่อไม่ได้ตอบนะว่าว่ามั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าดูโดยภาพรวมนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดหุ้นนะฮะยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกสำหรับตลาดหุ้นใหญ่ๆนะในต่างประเทศเอ่อสะท้อนไปที่ส่วนของตัว
ครับ
dollar index นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเอ่ออ่อนค่าได้อย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของทองคำนะรอบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า
อืมครับ
ยังไม่เห็นการกลับตัวลงนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ยังมองว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้ครับ
ครับผมดอลลาร์ที่ประเมินว่าจะได้เห็นการอ่อนค่านี่ตอนนี้ฝั่งของดอลลาร์เทียบกับเงินบาทนี่เรามองกรอบกันแถวไหนแล้วครับเนี่ย
ครับเอ่อสำหรับค่าเงินบาทนะฮะล่าสุดตัว spot นะฮะอยู่ที่สามสิบห้าบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับเอ่อโดยภาพรวมแนวโน้มของค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อีกเนื่องจากว่าตัว
ครับ
dollar index นะฮะอ่อนตัวค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับสำหรับนักลงทุนทองคำในประเทศไทยนะครับก็คือเอ่อถึงแม้ว่าราคาทองในตลาดโลกจะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแต่ราคาทองในประเทศไทยก็อาจจะเอ่อขึ้นได้ก็จริงแต่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของค่าเงินบาทอาจจะดูไว้สักนิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามองกรอบค่าเงินบาทนะฮะแนวต้านแถวสามสิบห้าบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับแนวรับสามสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับก็ก็มีโอกาสแข็งค่านั่นหมายความว่านักลงทุนท่านใดนะฮะมีบัญชีในตลาด
ครับ เพิ่มได้ไม่มาก ครับ
ที เฟก นะฮะก็สามารถที่จะมา
ครับ
short ยู เอส ดี Future เพื่อป้องกันความเสี่ยงในเรื่องตรงนี้ได้ครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณจรุนเวชครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังคงมีโอกาสนะครับที่ทองคำนั้นจะเป็นขาขึ้นได้ต่อในช่วงสั้นนี้นะครับอย่างไรก็ตามคุณจรุนเวชบอกว่าก็ต้องระมัดระวังครับเราเห็นมาหลายรอบนะครับที่ทองขึ้นมาเยอะๆแล้วเราไปไล่ตามราคาเนี่ยก็ทำให้เราติดดอยกันมาได้เพราะฉะนั้นจะไม่ติดดอยครับถ้าคุณรู้จักที่จะ cut loss หรือว่า stop loss นะครับอย่าลืมครับถ้าเข้ามาเล่นหรือว่าเก็งกำไรรอบนี้จุด stop loss นั้นสำคัญมากๆนะครับไม่เป็นไรครับขาดทุนน้อยยังดีกว่าที่จะขาดทุนมากๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะได้ไม่เสียโอกาสในการทำกำไรในแต่ละรอบด้วยนะครับขณะที่คุณผู้ชมที่อาจจะมองหาทางเลือกในการลงทุนอื่นๆนะครับวันนี้เรายังคงมีโปรโมชั่นในงาน Money Expo พัทยามาฝากคุณผู้ชมครับจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับวันนี้ครับเป็นโปรโมชั่นของ <coughs> ธนาคารออมสินครับคุณผู้ชมครับโดยธนาคารออมสินนั้นมีการจัดโปรโมชั่นบอกว่าเป็นโปรดีๆครับเอาใจคนรักการออมด้วยโปรโมชั่นเงินฝากเผื่อเรียกห้าเดือนนะครับซึ่งมีเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้รับดอกเบี้ยสูงสุดกันถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นโปรโมชั่นเขาบอกว่าโดนใจมากๆเพราะว่าไม่หักภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสำหรับคนรักบ้านนะครับถ้าอยากจะซื้อหรือว่ารีไฟแนนซ์สินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินภายในงานนะครับวงเงินกู้เขาบอกว่าให้กันสูงทีเดียวแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมากๆนะครับเพราะว่าสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึงหกเดือนนอกจากนี้ยังได้ gift card ของ Home Grow นะครับใน ยอดก็คือทุกๆหนึ่งล้านบาทของเงินกู้เนี่ยได้ gift card ไป หนึ่งพัน บาทนะครับนอกจากนี้ครับมีการให้บริการธุรกรรมทางการเงินต่างๆที่ตอบทุกความต้องการของคุณภายในงานนะครับโดยผลิตภัณฑ์บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าคุณสมัครบริการบัตรออมสินเดบิตสมาร์ทแคร์ได้กระเป๋าเป้สุดเท่หนึ่งใบนะครับสมัครบัตร ออมสินเดบิตสมาร์ทไลฟ์นะครับรับกระเป๋ากีฬาหนึ่งใบแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบัตร จี เอส บี Gen Card นะครับจะได้รับร่ม Gen Style หนึ่งคันนะครับส่วนผลิตภัณฑ์ ไมโม นะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลุ้นทัวร์ข้ามโลกแบบยกแก๊งนะครับกับการเช็คอิน Worldwide นะครับอาทิ สหรัฐอเมริกา สาม รางวัล อิตาลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็จีนประเทศละ สี่ รางวัล พร้อมลุ้นรับ Pocket Money อีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผลิตภัณฑ์ Internet Banking ของออมสินเนี่ยนะครับถ้าคุณไปใช้บริการ Internet Banking ในงานก็จะได้รับแก้วน้ำ Internet Banking ฟรี หนึ่ง ใบครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธนาคารออมสินนะครับโทร หนึ่งหนึ่งสี่สาม หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเขาครับ ส่วนสัมมนาของเรานะครับจะจัดใหญ่กันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับบ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับที่ศูนย์ประชุม Peach Royal Cliff Hotel Group พัทยานะครับในหัวข้อเปิดโพยหุ้นเด่นปีวอกนะครับพบกับคุณกันทราจาก Financial Cyrus คุณถนอมศักดิ์ศักดิ์เกทีซิมิโก้คุณณัฐวัฒน์จาก ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับเรียนรู้ตั้งรับอุปสรรคการลงทุนในปีวอกกันนะครับไปถอดรหัสเพื่อค้นหาแรงหนุนเศรษฐกิจในปีนี้จับตาความเคลื่อนไหวรายกลุ่มเพื่อพิชิตการลงทุนตลาดหุ้นไทยแล้วก็ที่สำคัญครับเคาะซื้อเคาะขายต้องกำไรนะครับไปเลือกหุ้นเด่นกันด้วยในงานนะครับสำรองที่นั่งได้สองช่องทางครับโทรเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ถึง สองสอง หรือว่าเข้าที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้งทีวี ดอท คอม ครับ ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางด้านของธอส.นั้นมีการว่างเว้นตำแหน่งกรรมการผู้จัดการลงไปสักพักหนึ่งตอนนี้ครับได้ตัวได้รายชื่อนะครับท่านกรรมการผู้จัดการท่านใหม่ของธอส.มาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยมีการเปิดเผยครับว่าทางที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการสรรหาเสนอชื่อนะครับแต่งตั้งคุณฉัตรชัยสิริไรนะครับรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานสินเชื่อของธอส.ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการธอส.คนใหม่นะครับก็เป็นมติที่ออกมานะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะส่งเรื่องต่อนะครับให้คณะอนุกรรมการพิจารณาผลตอบแทนนะครับทำการเจรจาค่าตอบแทนกับคุณฉัตรชัยเมื่อแล้วเสร็จแล้วก็จะส่งเรื่องต่อให้ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความเห็นหลังจากนั้นก็จะผ่านเรื่องไปที่กระทรวงการคลังเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านกรรมการผู้จัดการของธอส.ท่านใหม่คุณฉัตรชัยด้วยนะครับส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามถอดรหัสรวยกันครับ